โดนพี่โดนโดนแล้วครับ อุ้ยหลุดพี่หลุดหรือย้อนเนี่ย โอ้ย มาเลยนี่แถมาเลยนี่ โอ้ยตัวใหญ่จริง <laughs> พี่ปลาอะไรอะพี่
ตองครับมันได้มันได้
อ่ะนี่ครับผม
ได้ครับมา
หนึ่งแต้มนะครับผม
มันโยกโยกอยู่
มีลุ้นครับมีลุ้นครับ
นี่ครับ โอ้ยนี่ครับพี่น้อง นี่มาแล้ว แต้มแรกพี่น้องครับ ค่อยค่อย เอ้ามาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับนานานะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับน้าวุฒินะครับอยู่ในช่อง YouTube น้าวุธคนหลอกปลานะครับวันนี้ก็บ่าวนครพนมมานะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าบ่าวนครพนมทำอะไรกันนะครับก็วันนี้ตั้งใจว่าจะไปตีเหยื่อปลอมนะครับก็เดี๋ยวจะลองไล่ดูนะครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่าครับแล้วก็เราจะเดินใส่เบ็ดกันด้วยนะครับก็ตอนนี้ครับบ่าวนครพนมกำลังขุดไส้เดือนครับเดี๋ยวให้ชมนะครับผม
วันนี้ไม่ได้ใส่เสื้อมานะครับเพราะยังไม่ได้ใส่ครับ <laughs> ขอให้เหยื่อก่อนครับพี่น้อง
<laughs> ตอนนี้ก็ทำการขุดหาไส้เดือนนะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับผม
ครับผม
ก็วันนี้ชนคลิปกันนะครับระหว่างบ่าวนครพนมกับน้าวุธคนหลอกปลานะครับผมอันนี้
สมาน
<laughs> นี่ครับก็หาไส้เดือนครับ เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ไส้อะไรนะ
ไส้เดือนไส้เดือน
ไส้เดือนเนาะ
เดือนเดือน
<laughs> ก็เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันนะครับว่าจะสนุกแค่ไหนครับไปเดี๋ยวไปชมคลิปกันครับ เผื่อมันจะว่ายมาเจอบ้างเออคะแนนลูกขยันกัดซะหน่อยไปอะไร <laughs> เนี่ยเนี่ยพี่ดูอะโอ้โหแต่ไม่กัดเนาะ มันน่านะพี่มันน่านะ
ลุ้นกันต่อ
โอ้โหโดนแล้ว
โดนแล้วเหรอ
โดนไม้ครับ
ให้ช่วยไหม
<laughs> ปลาไม่โดนโดนไม้ไปก่อน
โดนไม้ก่อน
โดนพี่โดนโดนแล้วครับ อุ้ยหลุดพี่หลุดหรือย้อนเนี่ย โอ้ มาเลยนี่แผลมาเลยนี่ โอ้ยตัวใหญ่จริง โอ้ ไม่สู้เลยอ่ะเฮ้ยปลาอะไรอ่ะพี่
ปลา
อ่ะนี่ครับผม หนึ่งแต้มนะครับผม
ครับนี่ครับ ผลงานของน้าวุธคนหลอกปลา
<laughs> ก็ตีสักพักนะครับไม่สักพักก็นานอยู่นะครับกว่าจะโดนนะครับผมก็เดี๋ยวฝากผลงานไว้หน่อยนะครับก็เป็นคันไบสัน Blue เอฟ ทู นะครับผมลอกไบสัน Blue วี สอง นะครับสาย Black Evil นะครับผมนี่ครับ ส่วนเหยื่อก็เป็นตามท้องตลาดทั่วไปนะครับผมเอาผิวน้ำตีแล้วมันไม่กัดนะครับก็เลยต้องแก้เกมด้วยการเอาใต้น้ำลงนะครับ ก็โดน ปลาตองกายนะครับผมโอ้ยไม่ใช่ดิปลาตองปลาตองไม่ใช่ปลาตองกายครับปลาตองครับผม ก็เดี๋ยวถ่ายรูปกันครับ
ปล่อยเขาเลย ไปไหม
เรียบร้อยครับผม
ไปแล้วครับบ๊ายบาย
โอเค
นี่ครับ
เอาละครับตอนนี้ก็ตีกันมาสักพักใหญ่ๆนะครับก็โดนปลาตองปลาตองไปตัวหนึ่งครับตัวน้อยๆนะครับก็ เดี๋ยวเราทำการไปเสียบเบ็ดเสียบเบ็ดเสียบเบ็ดต่อนะครับกับบ่าวนครพนมนะครับผมก็วันนี้นวุฒินวุฒิก็
ครับ ไปลองดู หนึ่งแต้มครับ
หนึ่งแต้มนะครับน้อยๆนะครับเดี๋ยวไปดูบ่าวนครพนมนะครับว่าจะมีผลงานให้เราชมกันหรือเปล่านะครับ
<laughs> ครับผมครับผม
ปลาช่อนนาครับผมใส่เบ็ดเสียบครับไปไปดูกันครับ
ไปครับ ไปไปลุกกันเลยครับพี่น้อง
เดี๋ยวเราไปใส่เบ็ดเสียบกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูเหยื่อครับดูเหยื่อดูเหยื่อ
<laughs>
นี่ นี่ครับเขาเรียกว่าอะไรพี่
ไส้เดือน
อ่าไส้เดือนครับไส้เดือนครับ
ไส้เดือนนะครับ นี่คือ
เดี๋ยวไปใส่เบ็ดกันนะครับผม
สูตรนี้เด็ดที่สุดละ
โอเคครับผม
เหยื่อครอบจักรวาล
<laughs> นี่ครับเตรียมอุปกรณ์แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปใส่เบ็ดเสียบกันนะครับ <laughs> วันนี้ก็สองเวอร์ชันนะครับมีทั้งตีเหยื่อปลอมด้วยแล้วก็หากินแบบแนวบ้านๆนะครับกับบ่าวนครพนมนะครับผม
ไปกันเลยครับพี่น้อง ครับ ไปครับ นะครับวันนี้บ่าวนครพนมก็มีโอกาสมาสุรินทร์ครับพี่น้องเป็นอ่าบ้านละหารเนาะเดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟ บ้านละหารครับอยู่นอกเมืองจังหวัดสุรินทร์เด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เราสิมาทดสอบกันไม้ไผ่เอ้ยเบ็ดเบ็ดเสียบครับพี่น้องสิบขั้นครับพี่น้องเตรียมไว้มากับอ่าบ่าวนวุฒิคนหลอกปลา เป็นไอ้ตากล้องให้ครับพี่น้อง <laughs> มาลุ้นกันครับว่าเบ็ดไม้ไผ่กับเบ็ดของนวุฒิมื้อนี้ใครจะหมานกว่ากัน <laughs> อ่าไปไปรับชมกันครับพี่น้อง
นี่ครับตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์นะครับผม
ครับผม
นี่ครับบ่าวนครพนมครับก็กำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับผม
เตรียมอุปกรณ์นะครับ
ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผม จะเป็นการเซตอุปกรณ์นะครับ
ดูสายเอ็นอะไรสายให้เรียบร้อยครับ
นี่ครับเทคนิคครับเทคนิคครับ
เชือกมันหลวมๆ <laughs> อันนี้ยืมเบ็ดไอ้ของอามาเด้อ พอดีมาเที่ยวบ้านอา
ไปไปกันครับ
พาวันนี้พาน้ำวุฒิมาลุยน้ำโอ้ย น้ำมีโคลนครับ
นี่ครับเทคนิคครับเทคนิคง่ายๆนะครับการเกี่ยวเหยื่อนะครับ ดูนะครับ
ให้ให้ให้มันไอ ให้มันดิ้นหน่อยนึงครับ ให้มันมี มันมีเหมือนกับอ่ามือมือกวักครับ
มือกวาด <laughs>
กวักปลาเรียก <laughs> นี่ครับเรียกปลาครับผม
เรียกปลาเรียกปลา
เอา ใส่ตรงนี้ก่อนแล้วกันน้ำมันเยอะ ยังไงก็ได้
นี่ครับนี่มันต้องมีดีดครับมันต้องมีดีด
มาเด้อ
<laughs>
ครับผม
นี่ครับอีกหนึ่งเทคนิคนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับนี่ครับดูดูกล่องกล่องเหยื่อครับ
ตรงเยอะ
นี่ครับ
ต้องเอาลอยน้ำเลยนะ
นี่นี่ ต้องต้องเป็นขวดโค้กตัดเท่านั้นครับลอยน้ำได้นะครับผม <laughs> อันนี้สาระแล้วเนี่ย
มา พอเรา อันนี้คือมาโชว์เฉยโชว์ให้นวุฒิคนหลอกปลาดูเฉย
<laughs>
ครับ
นี่เออมีดีดครับต้องดีดทุกหลัง
มา ไปครับ ตรงนี้เลย เอา เอามันขึ้นอยู่บนข้างบนนั่นมา เอา
อืม
ไปครับ ไปลุ้นกันต่อ
ตอนนี้ก็เหลืออีกสามคันนะครับผม
ครับผม เรามา คอยดูกัน
เหยื่อตัวนี้เป็นเหยื่อตัวใหม่นะครับยังยังยังไม่ ยังไม่มีแพ็กเกจนะครับผมไส้เดือนครับไส้เดือน
จัดไปครับพี่น้อง มา
เข้ามือเด้อ
ลง อืม เอาตัวใหญ่ ให้มันมี ไอ เรียกปลาหน่อย
โดนแล้วมั้งโอ้นึ
นะยัง ครับผม ตอนนี้ก็ เหลือเหลือหลังเดียวครับพี่น้อง เหลือหลังเดียว เดี๋ยวขออนุญาตใส่ ขออนุญาตอ่าใส่หลังอีกข้อครับเหลือหลังเดียวนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาลุ้นตอนยามครับ เหยียบไปนี่
นะครับตอนนี้ก็ได้เวลาดูเบ็ดแล้วนะครับก็เดี๋ยว
ตัวนี้
บ่าวนครพนมนะครับจะนำไปดูเบ็ดนะครับผมก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ
ไป ไปครับวัชิได้ปลาจากตัวครับพี่น้อง มีการครับพี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวไปเอาโอ้ลืมเอากระชังมาใส่ปลาปลามันโยกโยกอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืม
มีลุ้นครับมีลุ้นครับ
นี่ครับพี่น้อง
Run.
นี่ครับบ้านอาครับพี่น้องบ้านอาอยู่นี่ครับเห็นไหมเดี๋ยวผมถือใน ปลาอยู่ ไปครับ โอ้มีอาการพี่น้องมีอาการ จะซี่ใช่ป่ะ นี่ก็เสียเดือนมันดิ่นพี่น้อง อยู่ด้วยกันพี่น้อง ไป อู้อู้ นี่ครับพี่น้อง เอ้ยนี่ครับพี่น้อง นี่มาแล้ว แต้มแรกพี่น้องแต้มแรกมาแล้ว <laughs> นี่ครับพี่น้อง ฝากถือเนี่ย โอ้มีหลายมือ <laughs> นี่ครับพี่น้อง มือกล้องตากล้องเนาะเบา นวุธคนหลอกปลาพี่น้อง <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว ได้แต้มแรกแล้วต้อมสองนั่นก็ต้องตามมาพี่น้อง หึ เสียงอย่าง อุ้ย น้ำสะเทือน น้ำสะเทือนพี่วุฒิ คนหลอกปลา
ไม่ใช่คันนั้นบ่คันปิด
ไม่ใช่เบ็ดไม่ใช่เบ็ดมันมาเล่นน้ำบ่
<laughs> ไม่ใช่คันที่ปากกลางทางเหรอ
เออ ไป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  โอ้ย เอาพี่น้องเข้าเข้าไปเอาขั้นนั้นก่อน นะครับ นี่เด้ปลารุ่นแล้ว เฮ้ย มีกันมีกัน มีกันมีกัน โอ้ยไปไปไกลๆเลย ไปเลยน้องอุ้ย อุ้ยน้อง ปลาโถ่ มีการมีการพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ค่อยๆครับค่อยๆ โอ้ยมาแล้ว พี่น้องเอ้ย แต้มสองแต้มสองมาแล้ว นี่ครับนี่ครับอันนี้ นี่น่าจะเป็นตัวผู้ครับพี่น้อง ตัวผู้มันนุ่มหล่อเด้หุ่นเฟี้ยวครับพี่น้อง ยาวอาดลาด โอ้ยเสือเลย ครับผมนี่ครับแต้มเข้ามือนี่สองแต้ม
นี่ฮะ
รอบแรกเด้อ อ่าสำหรับคืนนี้กล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ ครับผม
นี่ครับตอนนี้ก็ท้องฟ้าสว่างแล้วนะครับผมก็ได้เวลาไปดูเบ็ดแล้วนะครับก็ตอนนี้อยู่กับบ่าวนครพนมนะครับเดี๋ยวจะไปดูเบ็ดกันนะครับ
ครับผมสวัสดีตอนเช้าครับผมเดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันพี่น้องว่าเสามาเนี่ยสิมีปลาบ่ครับพี่น้องไปรับชมกันครับ
ไป ไปครับไปลุ้นกันครับ
ไป เวลาแล้วบัดนี้ไปลุ้นกันครับพี่น้องว่าสิมีโตป่ะ เมื่อคืนนี้ได้สองแต้มเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับไปเบื้องหลังแรกครับพี่น้อง เป็นยังไง โอ้หลังแรกก็ เงียบสงบดี <laughs> หลังแรกเงียบ อืม โอเคเดี๋ยวเพิ่ง อุ้ยอุ้ย เอานี่ครับ มีการครับมีการ อยู่บ่เนาะป่าอยู่บ่เนาะพี่น้อง อยู่บ่ โอ้ยคือบ่ดิ้นสัน โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่อยู่ดอก บ่เห็นป่า โอ้ยพี่น้องเอ้ย เสียดายเสียดาย มีหลังนี่แหละที่ว่า มันมีอาการ โอ้หลุดพี่น้องเอ้ย หลุดหลุดครับแสงมันตัวใหญ่เด้ อืม พลาดครับพลาดครับแต้ม เศร้ามากครับแห้วครับแห้ว นี่ครับพี่น้องโอ้อุตส่าห์ว่าสิ ตั้งใจว่าสิได้ปลาเนาะโอ้ย ก็บ่มีหยังแล้วครับมันมีหยังให้เบิ่งแล้วมื้อนี้เสียดายขอบคุณเด้อครับขอบคุณที่รับชมเด้อครับเด้อก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวนครพนมนะครับเพราะว่าเฮ็ดคลิปมากอะสองปีกว่าแล้วยังบ่ผ่านอยู่ <laughs> เอ้ยเอา เดี๋ยวเจอกันว่าสิเฮ็ดหยังจังไดครับเดี๋ยวปลาที่ได้มาเมื่อคืนก็ ที่ว่าสิปล่อยแหละครับพี่น้อง เนาะ เพราะว่ามัน มันยัง บ่พอครับบ่พอกินครับ อ่ะเดี๋ยวปล่อยเพิ่น ให้เพิ่นไปใหญ่ซะก่อนบ่พอกินครับ นี่ครับ ไปให้มันใหญ่สุดเลย อ่ะตัวนี้ อ่ะ อ่ะไปซะ เดี๋ยวมันใหญ่สักก่อนผมไม่พ่อกินครับ ไปครับบัตรนี่ <laughs> เดี๋ยวขอบคุณหลายๆนะครับด้วย แล้วก็ตากล้องกับ ช่างกล้องกับบ่าวนวุฒิคนหลอกปลา ฝากติดตามคือกันพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายครับ
นี่ครับก็หลังจากมายามเบ็ดนะครับ ก็ผลประกอบการวันนี้ก็หลุดนะครับ
แห้ว
ผมโอ้โหเสียดายนะครับน่าจะมีไซส์นะครับผม
<laughs> เสียดายมากเลยครับ ครับไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
ถ้ามีเวลาก็มาดูเรื่อยๆนี้น่าจะได้ตัวนะครับก็ไม่เป็นไรครับ
ครับครับ
เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับบ่าวนครพนมกับน้าวุธคนหลอกปลานะครับ
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ครับผม
น่าจะได้เลย
ได้อยู่ครับต้องเอาเลยทำไว้ อะไรครับไว้ครับ เดี๋ยวมีมีถ่ายคลิปพวกนี้ เอาเลยถ่าย
นี่นี่นี่อิดนี่
เออเออ
บล็อก นึกว่าจะเอาเตาทับ
ก็เท่เกิน
เกิน
กล้องร้อนเลยอ่ะถ่ายนานถ่ายต่อเนื่องเนาะเลยร้อน
วันนั้นไซส์ที่ที่ได้ไซส์ใหญ่
วุฒวุฒ เอาวุฒยังถ่ายอยู่ อ๋อ
<laughs>